วันนี้มีฤาษีผสมเข้าใหม่ครับผมนะไม้มงคลไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะใครที่สนใจฤาษีผสมไปปลูกหน้าบ้านหน้าเรือนช่วงปีใหม่นี้ครับเป็นไม้ที่สวยที่งามกันเลยทีเดียวมีอะไรบ้างครับในสามกระถางหนึ่งร้อยบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนี่เป็นกระถางที่หนึ่งนะครับผมนะบอกหมายเลขแล้วก็วันที่มาด้วยนะครับผมนะวันนี้วันที่สามครับวันที่สามครับผมนะแจ้งวันที่มาด้วยนะครับกระถางที่เท่าไหร่ก็แจ้งมานะแล้วโทรตามเบอร์โทรได้เลยต้นที่หนึ่งผ่านไปครับนะเรานี่คือต้นที่สองครับต้นที่สองครับผมนะต้นนี้สวยงามแบบนี้ครับน้องจะเป็นสีเหลืองสดใสเลยทีเดียวครับผมนะใบสวยใบงามกันเลยฤาษีผสมต้นนี้นี่ชนิดนี้นี่ทนนะฮะชนิดนี้สวยครับผมนะนี่คือต้นที่สามครับฤาษีผสมต้นที่สามครับดูสิครับนะเป็นไม้โตไวมากครับแล้วก็สวยงามมากใครรับก็เอากันไปได้เลยครับต้นนี้ต้นที่สามครับฤาษีผสมนั้นปลูกง่ายดูแลง่ายครับผมนะใครสนใจฤาษีผสมก็เอาไปเลยครับสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนี่ครับผมนะกระถางที่สี่ครับกระถางที่สี่มหาราชาครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับดูครับสวยสดงดงามไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆกันได้เลยหรือจะใส่หลายๆต้นในหนึ่งกระถางก็สวยเลยทีเดียวครับผมนะกระถางที่สี่ครับมหาราชาครับผมนะแล้วต้นนี้ครับกระถางที่ห้าครับกระถางที่ห้าครับผมนะต้นนี้ใบใหญ่ๆสีชมพูนี่เห็นไหมสวยงามเลยทีเดียวครับกระถางที่ห้าครับผมนะต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยครับต้นนี้กระถางที่ห้านะครับผมส่วนต้นนี้ครับกระถางที่หกครับถึงเล็กก็เล็กพริกขี้หนูพี่น้องครับสีสันเธอนั้นงามมากเลยทีเดียวครับนะสวยงามแบบนี้กระถางที่หกครับกระถางที่หกนะครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเชยชมหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยครับผมนะสีสันนี่งดงามจริงๆครับสำหรับกระถางนี้ครับผมนะใครสนใจก็รับไปได้เลยส่วนต้นนี้ครับกระถางที่เจ็ดฮะกระถางที่เจ็ดนี่ช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตอ่าสวยๆแบบนี้ครับผมนะใครสนใจก็นี่เลยกระถางที่เจ็ดนะครับทักแจ้งมาได้เลยไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมนะฤาษีผสมนี่เรายิ่งตัดเขายิ่งแตกนะครับนะยิ่งเป็นทรงพุ่มยิ่งสวยเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับฤาษีผสมนะส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้กระถางที่แปดครับกระถางที่แปดนะฮะนะสวยๆแบบนี้ครับสามกระถางหนึ่งร้อยบาทค่าขนส่งสามกระถางแรกห้าสิบบาทกระถางต่อไปบวกสิบบวกสิบนะจ๊ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะจ่ายหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยส่วนต้นนี้ครับกระถางที่เก้าครับผมนะกระถางที่เก้าสีสันงดงามแล้วนี่เป็นฟอร์มพุ่มแล้วครับเขาอยากจะให้เปลี่ยนกระถางใจจะขาดอยู่แล้วแต่เราไม่เปลี่ยนนะครับผมนะเอ้านี่สวยๆแบบนี้ครับผมนะกระถางที่เก้าครับใครรับก็เอากันไปได้เลยทีเดียวครับผมนะน้องสวยน้องงามน้องเลิศน้องเด่นครับผมเอ้าแล้วใส่ปุ๋ยชนิดไหนดีฮะนะตาออสโมโคสสิบสาม สิบสาม สิบสามได้เลยครับผมนะนี่คือกระถางที่สิบครับผมกระถางที่สิบครับนี่ใครใส่ใครรับก็เอากันไปได้เลยกระถางที่สิบนะฮะนะแล้วถ้าเป็นปุ๋ยทั่วไปล่ะฉันจะซื้อปุ๋ยทั่วไปมาใส่ได้ไหมได้ครับผมนะปุ๋ยทั่วไปเนี่ยก็เป็นปุ๋ย เอ่อยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมนะแนะนำแบบนี้ไปเลยทีเดียวแล้วต้นนี้ครับกระถางที่สิบเอ็ดครับกระถางที่สิบเอ็ดครับผมนะใครรับก็เอาไปต้นนี้กระถางที่สิบเอ็ดนะฮะนะเสือโคร่งหรือองุ่นสามสีครับผมนางเอกของเราตลอดกาลเลยทีเดียวนะฮะนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยกระถางที่สิบเอ็ดครับนะใครรับก็เอาไปนะครับผมนะสวยๆแบบนี้ไปโชว์หน้าบ้านหน้าเรือนหรือใส่หลายสีก็ได้ครับต้นนี้ครับสาลีอินเดียครับผมนะกระถางที่สิบสองครับสิบสองครับสาลีอินเดียครับผมนะใครรับก็ได้กระถางนี้นะครับผมนะไม่มีจำนวนสาลีอินเดียเป็นไม้ที่สวยนะครับผมนะแล้วเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะเหมือนไม้แคะเลยใบเล็กๆใบเขาไม่ใหญ่มากพี่น้องครับแล้วต้นนี้ครับต้นที่สิบสามครับต้นที่สิบสามครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับผมนะเอาไปหน้าบ้านหน้าเรือนแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเวลาเขางามนะโอ้ยงามมากเลยเวลาเข้าสีนะครับชอบชอบนะฮะนะแล้วต้นนี้ครับกระถางที่สิบสี่ครับ นี่เห็นไหมใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับกระถางที่สิบสี่ครับผมนะใครชอบใบใหญ่และสีสันงดงามก็ต้องต้นนี้เลยทีเดียวกระถางที่สิบสี่ครับผมนะสวยๆแบบนี้มีหลายช่อหลายกิ่งกันแบบนี้ครับไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆนะฮะนะอ่าส่วนต้นนี้ครับกระถางที่สิบห้าครับผมนะกระถางที่สิบห้าใครรับก็เอาไปต้นนี้เลยทีเดียวครับกระถางที่สิบห้านะฮะใบนี่เหมือนช็อกโกแลตเลยทีเดียวครับนะสวยๆครับนะเอานี่สวยๆแบบนี้ไปปลูกหน้าบ้านกันได้เลยส่วนต้นนี้ครับกระถางที่สิบหกนะครับผมนะเป็นไม้หายากกันเลยทีเดียวกระถางที่สิบหกครับผมนะนี่เป็นสีสันของต้นไม้พี่น้องเอ๋ยนะฮะพ่อแม่คนไหนสนใจนี่สวยๆแบบนี้พระอาจารย์ไปจัดวัดได้นะคุณครูโรงเรียนก็ยังว่างนะเอ้านี่กระถางที่สิบหกครับผมนะส่วนต้นนี้ครับกระถางที่สิบเจ็ดครับผมนะองุ่นแดงฮะองุ่นแดงนะกระถางที่สิบเจ็ดสวยๆแบบนี้ครับผมนะสีนี่จะแดงแดงนะครับสวยงามแบบนี้เอาไปปลูกหน้าบ้านหน้าโรงเรียนกันเลยส่วนต้นนี้ครับกระถางที่สิบแปดครับผมนะเขาจะกัดสีเป็นสีขาวนะครับผมนะสีเขียวขาวครับกระถางที่สิบแปดนะเห็นไหมใบสวยแบบนี้ลายใบก็งามครับผมนะลายเส้นนี่ชัดเจนเลยทีเดียวกระถางที่สิบแปดนะครับสีเขียวขาวสวยๆนะครับผมนะมีใครรับก็เอากันไปได้เลยส่วนต้นนี้กระถางที่สิบเก้าครับกระถางที่สิบเก้านี่ไม่มีจำนวนนะเหมือนปีกนกเลยเห็นไหมสวยๆอย่างนี้ครับใบใหญ่ๆแบบนี้ครับกระถางที่สิบเก้านะครับผมนะนี่ก็สวยงามเลยทีเดียวครับไม่มีจำนวนนะพี่น้องนะหมดแล้วหมดเลยทีเดียวครับนะกระถางที่สิบเก้าใครรับก็เอากันไปได้เลยสำหรับคนที่ชอบสะสมนะครับต้นไม้ฤาษีผสมส่วนต้นนี้ครับกระถางที่ยี่สิบนะครับปลาหมึกปลาหมึกพี่น้องครับใบใหญ่ๆแบบนี้นะฮะแล้วขอบใบนี่เขาจะสวยเขาจะงามเลยทีเดียวครับผมนะใบใหญ่ยิ่งโตยิ่งสวยครับพี่น้องครับนะนี่มีแม่พันธุ์นี่งามมากเลยทีเดียวครับนะกระถางที่ยี่สิบครับผมนะปลาหมึกครับผมส่วนต้นนี้ครับกระถางที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมมีหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวครับผมนะของเรานี่ที่จริงมีเยอะพี่น้องครับมาไม่หวาดไม่ไหวเอาวันละคลิปวันละคลิปต้องบอกด้วยนะวันนี้คลิปของวันที่สามนะครับผมนะเอานี่ ต้นต่อมาครับผมนะกระถางที่ยี่สิบสองครับกระถางที่ยี่สิบสองครับผมนะต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยครับนะนี่สีเขียวเหลืองครับผมต้นนี้ยิ่งโดนแดดยิ่งเป็นสีเขียวเหลืองที่ชัดเจนนะครับผมนะยี่สิบสองครับใครรับก็เอาไปได้เลยยี่สิบสองนะฮะส่วนต้นนี้พัดยศครับยี่สิบสามครับผมนะต้นนี้พัดยศยี่สิบสามครับนะสวยๆแบบนี้ครับผมนะพัดยศนี่ใบเขาจะใหญ่เป็นลายกระหนกสวยงามเลยทีเดียวพี่น้องครับนะใบใหญ่ใบนี้ครับแล้วไม้ชนิดนี้โตไวเลี้ยงง่ายครับผมนะสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงลองเลี้ยงดูครับผมนะเลี้ยงไม่ยากเลี้ยงไม่ยากนะเขาไม่ชอบแฉะเขาชอบชื้นครับต้นนี้ครับยี่สิบสี่ครับสีแดงแดงพี่น้องครับยิ่งเข้าสียิ่งแดงกันเลยทีเดียวยี่สิบสี่ครับผมนะสวยๆแบบนี้นะครับนะกระถางหนึ่งเราก็ใส่ตั้งหลายต้นให้ท่านนั้นได้ทำเป็นทรงพุ่มได้ไวเลยทีเดียวครับส่วนต้นนี้ยี่สิบห้าครับผมนะยี่สิบห้านะฮะต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยแล้วบอกหมายเลขมาด้วยแล้วก็โทรที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมนะต้นนี้ครับผมนะยี่สิบหกครับต้นนี้ยี่สิบหกนะฮะนะต้นนี้ครับถ้าเข้าสีเนี่ยเขาจะเป็นสีชมพูใบสวยมากเลยทีเดียวครับใบใหญ่ใบสวยนะครับผมนะอ้าวสนใจต้นไหนก็โทรมาหาได้เลยครับไอ้หนุ่มกำแพงแสนรออยู่นะครับผมนะสนใจต้นไหนก็ทักไอ้หนุ่มกำแพงแสนมาได้นี่วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม